สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิต ว่าเวลาขึ้นสะพานนะให้ดูบ้างนะครับว่าเราไม่ควรขึ้นไปเยอะเพราะสะพานมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับตู้ งัง ไอสัตว์เลย นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับเราตอนนี้ก็อยู่ใต้สะพานนะครับผมหลังจากที่สะพานนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวเอ้าอะไรวะเอ้าซ่อมมาหรอเอ้าเห็นไหมซ่อม สะพานนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเกิดการระเบิดไอ้เหี้ยตกอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ สัตว์เอ้ย เอ้าสะพานซ่อมมาหรอ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใต้สะพานลอยนะครับมันลอยน้ำนะครับผม นะครับผมตอนนี้เราก็จะมาโจมตีศัตรูโดยที่ไม่ให้ศัตรูรู้ตัวนะครับนี่ติดสิบไปกันหนึ่งลูกสองลูกสองลูก เอาเหลือลูกท้ายดิเอาไป วิ่งครับตรงนี้เราโชว์ครับ ผมก็จะระเบิดตุ้ม ไม่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเลยนะครับ แผนสองครับแผนสอง ปิด ปิด เรียบร้อยครับผมแผนสองต้องได้ผลแน่นอนครับ โอเคนะผม5 4 3 2วิ่งอ้า อู้หินทับหัว ตัดโอ้แปลว่าแผนเราได้ผลนะครับผมต้องใช้ระเบิด ระเบิดชื่อระเบิดว่าอะไรวะ มันบอกว่าอะไรไม่รู้ช่างแม่งอะโอเคครับผมตอนนี้เราจมน้ำแล้วก็ขึ้นไม่ได้แน่นอน ทางขึ้นก็อยู่ไกลนะผมใครโง่ไปขึ้นนะ เสียเวลานะผมเราก็กด enter นะฆ่าตัวตายแม่ง และนี่คือการยิง missile แบบขั้นเทพจ้วเอ้าว้าวไอ้สัตว์เอาไม่ ทำไมไม่โดนคนวะ missile เหี้ยขี้กากเกินเลยดูครับดูครับ นี่ที่ไข่ยิงครับตูมจุก ไอ้เหี้ยเกลียนได้โล่เลยสัตว์เอ้ยจุก โอเคจบแล้วจบแล้ว